โอ้เฌอแตมแขนเป็นอะไรอะลูกบวมเลยหืม
อะไรสอนว่ายน้ำอ่ะคือจะแต่งผึ้งอ่ะ
ผึ้งต่อย
ไม่ใช่คือตัวเท่านี้ เฌอแตมไม่รู้ตัวอะไรแต่มันเป็นตัวสีดำๆซึ่งจะไม่เห็น yellow เลย ไม่รู้
แล้วเจ็บเปล่าคะเนี่ย
ไม่
ไม่เจ็บเหรอ
แต่เขา
เกา มันบวมมาลูกมันอักเสบเพราะว่ากินยาหน่อยดีกว่าไหม
ไม่พ่ออย่าไปบอกแม่นะ
เฮ้ย ต้องบอกสิลูกมันบวม
ไม่กับแม่ตีแกบอกว่าเรา
ใช่มันบวมเดี๋ยวมันไม่สบายเนี่ยมันอักเสบแล้วมันจะมีไข้ได้เพราะว่ากินยาแก้อักเสบไว้ก่อนดีกว่า
โอ๊ยจะเอาไม่ต้องบอกจะไม่อยากให้แม่รู้ไม่อยากจะให้แม่รู้
เฮ้ยจะไปไหนเฌอแตมเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว แม่ปูเป้
อะไร
เฌอแตม ไม่สบาย
เป็นไร เป็นไร
แขนบวมอ่ะหายาให้กิน
เป็นอะไรไหนขอดูหน่อย
แขนบวม
ไหน
เนี่ย
อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยบวมมาเต็มเต่งเลยอ่ะ
เดี๋ยวกินยาแล้วทายามันจะได้หายไงลูก
กินยาตัวเดิมนั่นแหละที่เฌอแตมชอบอ่ะ
ยาแก้อักเสบ
เดี๋ยวแม่มาให้ ไปเอายาก่อนนะ
ดีๆลูกกินแล้วมันจะได้หายาเข้าใจป่ะ
กินยาแก้แพ้ก่อนมันตุยอย่างนี้มันต้องแพ้แน่เลยอ่ะ
วันนี้อย่าเพิ่งไปไหนเรามากินยาก่อนไม่ยอมกินยาเด็กคนนี้กินยายากมาตั้งแต่เด็ก
ใช่
มากินยาดีๆสิลูกโหแล้วนี่ช้อนอะไรเนี่ยต้องกินกี่ช้อนเนี่ย
ช้อนป้อนยาจะทำไงช้อนเดียว
เนี่ยกินแค่เนี้ยแล้วก็หายแล้วลูก
ปิดฝาเลย ปิดฝาให้หน่อย
อ่ะกินดีๆเฌอแตม กินให้พี่เฮ้ย
เฌอแตมเดี๋ยวอะไรเฌอแตมอ้าปาก อ้าปาก เอาเข้าไป
ไม่เอา
เอา
เอาไปแล้วไปแล้วเฌอแตมเดี๋ยวสิ จะหนีไปไหนกินยาก่อนเฌอแตม แม่ปูเป้จับดักไว้สิฮะ
หกเหลือครึ่งหนึ่งแล้วอ้าปากเร็วๆ
เฮ้ย
เฌอแตม
เฌอแตม กินก่อน อย่าหนีเฮ้ยโอ้
โยอย่าไปดักทางโน้นไปดักทางโน้นเลย
โอ้ย โอ้ยเอา ไปไหนละ ฮะ เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โอ้หนีไม่ได้แล้วแม่ปูเป้เฮ้ย
ยาหมด
อย่า
ยาหกหมดแล้วเราไปเติมยาก่อนเชิญแตมกลับเข้ามาโอ้ย อ้า ปากอ้าปาก อ้าปาก
หยุดอยู่ดีๆสิลูก โอ้ยเฌอแตม เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย
ไปไหนแล้วอะเฌอแตมหายไปไหนแล้วอะหายไปแล้วอะ
เอาแล้วยาเป็นไง
หกหมดใส่มือเนี่ยหมดทั้งยาทั้งลูกหายหมดเลยอะ
เหนื่อย หนีแม่มารอดแล้วเหรอเนี่ย เหนื่อย ไปหาที่พักก่อนกัน ฮะ หมวกใครมาทิ้งไว้ตรงนี้อ่ะ หมวกล่องหน ลองใส่ลองใส่ หายจะได้จริงๆด้วยฮ่าฮ่าคนนี้แม่ก็หาเราไม่เจอแล้วแต่แกล้งแม่ดีกว่า
อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย
ต้องอยู่แถวแถวนี้แหละมันจะไปอยู่ตรงไหนไกลได้ยังไงฮะ ไม่เห็นเหรอ อะไร
โยตีก้นเราเหรอ
ใครจะไปตีก้นเป้ได้โยอยู่ตรงนี้
โยตีก้นเราเหรอเมื่อกี้
ไม่ได้ตี
เฮ้ยเฮ้ยใครตีก้น
อะไรอยู่ตรงไหน
เฮ้ยเราได้ยินเสียงเฌอแตมมาโยเฌอแตมอยู่ไหนเฌอแตมออกมาเดี๋ยวนี้นะเฌอแตมเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยโยดู
อย่าหก
อยู่ดีๆมือเราก็เทยาแบบเนี้ย
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง
เฌอแตมเฌอแตมอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนผลักโย
เฮ้ย เฌอแตม
ฮะ เฌอแตมต้องอยู่แถวๆนี้แน่ๆเลยอ่ะ
น่ากลัวจังเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยโย
ฮะ
รู้สึกเหมือนมีงูมารัด
เฮ้ย
มันมีตัวอะไรมารัดเราเลย
เราไม่เห็นด้วยฮะ
เฮ้ยเฌอแตมออกมาเดี๋ยวนี้นะแม่ตกใจแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โยเราเห็นแตมแวบๆมาหายเมื่อกี้นี่เห็นไหม
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเออโยก็เห็น
เฮ้ยไอ้ไหน
เฮ้ย
หายไปไหนแล้วอะ
เอ้า เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ๊ะเมื่อกี้ก็ยังเห็นอยู่ตรงนี้นะ
เมื่อกี้เห็นแบบ
เฮ้ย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 เอาหายแล้วอ่ะฮะ
เฮ้ย อะไรอะ
ยังไง เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเฮ้ยเอาหาย
เฮ้ย
อีกแล้วแม่ปูเป้
เป็นไปได้ยังไงอะเครียดแล้วนะเนี่ยทำไงอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้าหายไปอีกแล้วอ่ะ
หายไปไหนอะ
แล้ววันนี้เราจะจับเฌอแตมกินยาได้ไหมเนี่ยฮะ หาไม่เจออย่างเงี้ยฮะ
จับกินไม่ได้
เฮ้ยนั่นไงเอ้ย
เฮ้ย
เอ้า หายไปอีกแล้วอะ
ยังไงก็ต้องจับให้ได้อุ้ยมีคนมาติดก้นอีกแล้วอะ
อะไรเอ้าเฮ้ยนั่นไงจับ ไล่จับเฮ้ยเฮ้ยแล้วเฮ้ยจับมาเลยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าหาย
หายอีกแล้วอะ
เอ้า
เฮ้ย
ยังไงกันเนี่ย
ป้าเป้ทำอะไรอยู่คะเสียงดังจังเลย
ป้าเป้กำลังจะป้อนยาเฌอแตมนี่แหละเฌอแตมวิ่งหนีหายไปเลยแล้วก็เห็นโผล่มาหายเนี่ยอันนาช่วยได้ไหม
ช่วยได้ค่ะอานามีแอปที่สามารถตรวจเรดาร์ตามหาคนได้ค่ะ เดี๋ยวนาจะลองเปิดดูนะคะ
โอ้ดีเลยดีเลยเปิดเลยเปิดเลยไหนลองหาหน่อยสิ เจอไหมเจอไหม
แอปตามหาคนย่าแล้วเรามินีก็ดีกัน
เจอแล้วเจอแล้วป้าเป้
อ๋อไหนไปเลยไปเลยไปหาเลย
วิมันต้องอยู่ในนั้นแน่ๆเลย
โอ้ยนั่นไงนั่นไง นั่นไง
อ้าวต้องอยู่ตรงนั้น
ไหนอยู่ไหนอันนา
มันใกล้เข้าไปทุกทีทุกทีนะคะ แต่มันยังหาไม่เจอเลยค่ะ
อย่ายอมแพ้อันนาหาต่อไป
ไป
เฮ้ยหาไม่เจอสักทีไม่ไหวแล้วมีใครเห็นเฌอแตมบ้างไหมคะคอมเมนต์บอกแม่หน่อยนะนี่ก็จะมืดแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวแม่ต้องรีบหาต่อแล้วให้กินยาให้ได้เลยไปอันนะ
ขาแม่ฉันน่ะใหญ่กว่าแม่ตัวเองอีกอะ ขาแม่ฉันใหญ่กว่าอย่ามาเถียงแม่ฉันใหญ่กว่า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 
ใครมารังแกลูกฉัน
ลูกเธอนะสิมารังแกลูกฉัน
ช่วยด้วยโจรค่ะโจร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรามีละครสนุกสนุกให้ดูกันอีกแล้วนะวันนี้มีแขกรับเชิญมานะคะจากครอบครัวของน้องเพลิร์นแม่ปุ้ยแล้วก็คุณพ่อตีนะคะ นี่
สวัสดีค่ะ
บ้านนี้มาทีไรสนุกทุกทีนะคะแต่ก่อนจะไปดูละครกันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนนะแล้วก็กด Subscribe เสร็จแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะแล้วก็ตั้งใจดูกันให้ดีๆนะคะเพราะว่าท้ายวิดีโอจะมีคำถามสนุกๆมาถามกันด้วยทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ไปดูกันเลย
แม่ฉันอยากได้ของเล่น
ของเล่นเลยคะเฌอแตม
นี่ไงคะเต็มเลยเนี่ย
โหเฌอแตมเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าวันนี้แม่มีของต้องมาช้อปปิ้งเยอะมากเลยค่ะลูกให้แม่ไปซื้อของที่แม่ต้องช้อปปิ้งก่อนได้ไหมคะ
โถเซ็งเบย
ไปลูกเดี๋ยวกลับบ้านดึกรีบไปซื้อของกันดีกว่า
ขอไปเล่นสนามเด็กเล่นได้ไหมคะ
อ้าวเราไม่ไปกับแม่เหรอเฌอแตม
ชิดาอยากเล่นสนามเด็กเล่นมากกว่าขอรอแม่ตรงนี้ได้ไหมคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวแม่มานะคะเป็นเด็กดีนะอย่ารังแกคนอื่นนะ
ค่ะบ๊ายบาย
เอ้า โอ้โหลูกเราโตเป็นผู้ใหญ่ดูแลตัวเองได้แล้วแม่ไปช้อปปิ้งดีกว่า
นี่ก็คือของเล่นของฉันนะ ไปเล่นอันนู้นดีกว่า นี่ก็ของฉัน ฮ่าฮ่าสนุกจังเลย ไปเล่นอันนู้นต่อดีกว่า เล่นอันนี้ดีกว่า สนุกจังเลย นี่ก็ของฉันนะสนามเด็กเล่นของฉันฮ่าฮ่าฮ่า ว้าวว้าวสนุกจังเลย เอ๊ะนั่นใครอ่ะว้าวว้าว ว้าวยายหมวยนั่นใค นะกล้ามาแหย่ถึงถิ่นฉัน เดี๋ยวจะต้องจัดการแซงเข็ดว้าวสนุกจังเลย หยุดนะฮะหยุดอะไรเหรอ นี่มันของเล่นของฉันนะ เอาเหรอฉันจะไม่รู้ เดี๋ยวฉันไปเล่นนานๆก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าแค่นี้ก็เรียบร้อย ว้าวว้าวสนุกจังเลย ยายนั่นสนุกอีกแล้วนะ เดี๋ยวต้องไปจัดการสักหน่อย หยุดนะ ฮะ หยุดทำไมอีกล่ะ นี่ก็ของฉันนะ เอาเหรอ ขอโทษทีแต่ฉันไปเล่นนู่นแหละ แต่ไม่ใช่ตรงนี้ ฮะ แค่นี้ก็เรียบร้อย I can run it I can run it ฮะยายหมวยนี่มีความสุขจังเลย หน้ามันไส้ ไปจัดการสักหน่อยดีกว่า อ้าว นี่เธอมาขวางฉันทำไมอีกล่ะจ๊ะ นี่ก็ของฉัน เธอก็เล่นไม่ได้ ฮะ อะไรอะไรก็ของเธอ แม่เธอมาซื้อไว้หรือไง ใช่สิ ของฉันหมดนี่รู้จักไหมแม่ฉันน่ะ แม่ปุ้ยลาซาน่ะ เป็นไง ได้ชื่อแล้วขนลุกเลยใช่ไหม และเธอรู้จักแม่ปูเบ้ไหมแม่ฉันก็ขาใหญ่เหมือนกันนะ แม่ฉันจะใหญ่แค่ขาอะไรใหญ่ทั้งตัวเลยแหละ กดหัวตั้งเลยไหมล่ะ
รู้สึกเหมือนโดนนินทา
ไม่จริงหรอก ขาแม่ฉันน่ะใหญ่กว่าแม่ตัวเองอีกอะขาแม่ฉันใหญ่กว่าอย่ามาเถียงแม่ฉันใหญ่กว่า แม่ฉันใหญ่กว่า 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 แม่ฉันใหญ่กว่า
เกิดอะไรขึ้นเหรอเพลิน
แม่ขาหนูโดนรังแกค่ะ
เด็กที่ไหนเนี่ยไม่เคยเห็น มาละแกลูกและอันแสนบอบบางของฉันได้ยังไง
เขาอะฟ้องคือเขาอะไม่ให้ฉันเล่นทุกอันเลย
ไม่จริง ลูกฉันเป็นเด็กดี ใช่ไหมคะลูก
ใช่ ใช่ค่ะแม่ ฮะอะไรกันเนี่ยสองคนนี้เมื่อไหร่แม่ขาใหญ่ของฉันจะมาสักที
อะไรได้ยินใครเรียกแม่ใครขาใหญ่ฮะ
ค่ะแม่มาแล้ว แม่คะฉันโดนรังแกค่ะ
ฮะโดนรังแกใครมารังแกลูกฉัน
ลูกเธอนะสิมารังแกลูกฉัน
ไม่จริงลูกฉันเป็นเด็กดีไม่เคยรังแกใคร
ไม่จริง ลูกฉันเป็นเด็กดีกว่า เป็นเด็กดีมากๆ ไม่เคยรังแกใคร
อะพูดอย่างนี้จะหาว่าลูกฉันโกหกเหรอ
อะก็แล้วแต่
ทำหน้ากลัวประสาทอีก นึกว่าเจ๋งแล้วหรือไงใหญ่
แน่แหละ ฉันน่ะใหญ่ที่นี่นะ
ฉันใหญ่ทุกที่ใหญ่ไฟ
ฮะ แม่ลูกสองคนเป็นอะไรกันเนี่ย ไปเล่นกันดีกว่าเนาะเราควรสามัคคีกันไหม
ฉันใหญ่กว่า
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 เดี๋ยวฉันผลักกระเด็นเลย
ฉันใหญ่กว่า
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 สนุกจังเลยนะชื่ออะไรนะเพลินอ๋อสนุกจังเลยนะเพลินเนาะใช่ เอ้าโอ้โอ้ โอ้ my god โอ้ my god
เฮ้ย เด็กสองคนนั้นน่ะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีอะ น่าจะขายได้เยอะเลยจับส่งไปต่างประเทศเลยดีกว่า
เหยียบตรงนี้ไหม แม่จ๋า ช่วยด้วยแม่ จ๋าช่วยด้วยโจรค่ะโจรโจรมาจับตัวหนูค่ะ
โจรขโมยลูกไปแล้ว
หยุดทะเลาะแล้วไปช่วยลูกกันเถอะ
ไปเร็ว
เฮ้ยแมวรู้ตัวแล้วเหรอ
จับได้แล้วจะโจรร้าย
จับโป๊เลยเหรอ
กล้ามาทำลูกฉันเหรอ
คุณฝ่ายคะคุณฝ่ายใหญ่ย่านนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใหญ่แล้วค่ะคุณท่าทางจะใหญ่กว่าจัดการไงดีคะ
เราสองคนพาโจรไปส่งตำรวจเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ
โอเค ร่วมมือกันเลยค่ะ
มาค่ะ
ไปไปไป
คือเขาไม่ให้ฉันเล่นทุกอันเลย
ฉันไม่เชื่อเธอฉันไม่เชื่อเธอ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็น
ไม่จริงลูกฉันเป็นเด็กดีไม่เคยรังแกใคร
ไม่จริงลูกฉันเป็นเด็กดีกว่า
เดี๋ยวสิกล้องอยู่นี่
แม่ฉันใหญ่กว่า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  แม่ฉันใหญ่กว่า
นี่นึกว่าจะกลัวเหรอรู้ไหม
แขนฉันกระเพื่อมเนี่ยกระเพื่อมอยู่นี่
อยากจะดูพุงฉันไหม
อ่ะก็แล้วแต่
จบไปแล้วสนุกหรือเปล่ามาถึงคำถามแล้วนะคะคำถามวันนี้นะจะถามว่าคุณแม่ปุ้ย ใหญ่ในย่านไหนนะคะระหว่างข้อ 1 แม่ปุ้ยโตเกียวข้อ 2 แม่ปุ้ยลอนดอนข้อ 3 แม่ปุ้ยลาซาน รู้คำตอบกันแล้วก็ตอบไปที่คอมเมนต์ข้างใต้นี้เลยนะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อเยน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็อินสตาแกรมแม่ปูเป้นะคะถ้าใครสนใจอยากติดตามน้องเพลินนะคะก็ติดตามได้ที่ช่องเพลินโชว์พราวค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่ให้รายละเอียดน้องเพลินไปใต้วิดีโอนี้นะคะวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะชื่อสโนไวท์แสนสวยค่ะบ้านก็เก็บเรียบร้อยแล้วอาหารก็ทำให้คุณเคยเรียบร้อยแล้ว ว่าสิเราไปเล่นสกูตเตอร์ดีกว่าค่ะ ก่อน นะสโนไวท์ยุคใหม่ของเรามีความสุขจริงๆ
ดูเจ้าสโนไวท์ ช่างมีความสุขลันลานักนะ ฮึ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  วันนี้เสร็จแน่ ฮึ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  แอปเปิลอาบยาพิษสูตรใหม่รับรองกินเข้าไปชักแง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 ก อยู่ในแพ็กเกจน่ากินน่าอร่อยสโนไวท์จอมตะกละต้องกินแน่นอน
ไม่อยากจะมา ไม่อยากจะ วิ่งไปถึง
หนูจ๊ะ หนูรู้จักเด็กสวยๆที่ชื่อสโนไวท์แถวนี้ไหมจ๊ะ
รู้จัก
คนไหนล่ะจ๊ะ
คนนี้ไง
เอารู้สวยจริงด้วยยายอะทำขนมมาฝากได้ยินว่าเด็กที่ชื่อสโนไวท์ใจดีมากทำอาหารให้คนแคระอร่อยอร่อยบ่อยๆเป็นเด็กใจดียายเลยอยากจะเอา แอปเปิลที่ยายปลูกเองหวานๆหอมๆมาฝาก
โหน่ากินจริงๆเลยขอบคุณมากนะคะคุณยาย
กินสิกินสิ กินสิกินสิกินสิ กินสิ กินเลย กัดไม่เข้าหรอก
อร่อยจริงๆด้วย
รู้สึกง่วงๆมั้งไหม อยากชักแงกๆๆๆมั้งไหม
อร่อยมากค่ะ คุณยายไม่รู้สึกอะไรเลยรู้สึกแข็งแรง
ฮะเป็นไปได้ไงเนี่ย สูตรผิดหรือไง เดี๋ยวต้องหาคำตอบให้ได้ ยายไปก่อนนะจ๊ะกินให้อร่อยล่ะ
มากินต่อในบ้านเลยจ้ะ ใช่อร่อยทำให้ความสุข เล่นกันแล้วสกูตเตอร์กันแล้วยังมีคนเอาแอปเปิลมาให้อีก
เจ็บใจนะ ทำไมแอปเปิลอาบยาพิษทำอะไรสโนไวท์ไม่ได้มันต้องไม่เป็นแบบนี้สิ เอาใหม่ดีกว่าครั้งนี้ต้องให้ยาแรงกว่าเดิม โอมกึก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 โอมกึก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 โอมกึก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  ปิ้ง ฮึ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 คัพเค้กสตรอเบอรี่หอมมากเห็นเองยังอยากกินเลย เฮ้ยเสร็จแน่เจ้าสโนไวท์ ดูสิเจ้าสโนไวท์กำลังทำอะไรอยู่ อือหือ เล่นสนุกอย่างมีความสุขเลยนะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ขับไปเข้าประตูละนี่ไปดูก่อนเลยค่ะ ยังไม่เอา ไม่เอา
ฮัลโหล สวัสดีจ้าสโนไวท์ ยายเอาคัพเค้กมาให้
ไม่ละเธอคนนี้
ก็ชอบหนูอ่ะ น่ารักน่ารักเลยอยากมาหา
ใครเป็นเคยอ่านยาพี่อิ๋วหรือเปล่า
ว้ายทำไมพูดอย่างนั้นล่ะจ๊ะ
ครั้งที่แล้วแอปเปิ้ลอาลาพิษยังอร่อยไม่หายเลยค่ะ
เอา ทำไมรู้หรอว่าอาบยาพิษอ่ะ
ใช่สิวันนี้สโนไวท์พัฒนาแล้วไม่ได้แบบซื่อๆนะจ๊ะอาบยาพิษอะไรอะไรสโนไวท์ก็จัดการได้ มันก็ปิ้ง
เอา คัพเค้กอาบยาพิษ กลายเป็นเจ้าหญิงแสนสวยไปซะแล้ว โอ้ยแม่มดทำอะไรสโนไวท์ไม่ได้เลยอะ ชักจะท้อแล้วนะเนี่ย
มันก็เลิกจ้างสโนไวท์สักทีมาเป็นเพื่อนเล่นกันเลยค่ะ
โอ้ย ก็ดีเหมือนกันเนาะแม่มดเหนื่อยมากแล้ว โอเคโอเคมาเป็นเพื่อนเล่นกัน เอานิ้วนู่น
โอเคโอเคอ่ะ เมื่อไรนี้ ดึง
เพื่อนกัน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 
อุ้ย ยำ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  เอ๊ะ ทำไมได้เสียงอะไรหน่อย เสียงแม่ปิดดู
โอ้ย ต้องกินแล้วผิดแน่เลย โอ้ยโอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
ดิฉันเป็น magic butterfly ของเธอ อ้าวจังเกี้ยวจัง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 
กินอะไรผิดแน่ๆเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยต้องเอานมไปให้แตมก่อน โอ้ย แย่แล้ว ผ้าก็ยังไม่ได้ซักเลย
กัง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 
โอ้ย โอ้ยโอ้ยลูก กินนมไปด้วยลูกโอ้ย แย่แล้วเป็น10แล้วเนี่ย โอ้ย
ยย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 ยฮาดบีบีกว่าเตียฮาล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 า
โอ้ยโอ้ยเฌอแตม โอ้ย เฌอแตม เฌอแตม
ฮะแม่เป็นอะไรต้องรีบไปช่วยแม่แล้ว แม่เป็นอะไร
แม่ท้องเสียปวดท้องมากเลยเข้าห้องน้ำมาเป็น10แล้วอะ
เดี๋ยวฉันช่วยเองค่ะ แปลงร่าง
อุ้ย
นางฟ้าคุณหมอมาแล้วค่ะ
ดีใจจังเลยเฌอแตมช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้ เดี๋ยวไปดูที่เตียงกันนะคะ
โอเคค่ะอุ้มไปหน่อยโอ้
ค่ะคุณหมอตรวจก่อนนะคะ นี่ค่ะ
นี่ผ่าพุงแม่เหรอ
ขอใช้ดำผ่าพุงก่อนนะคะ
ผ่าพุงเลยเหรอคะ โอ้โอเคค่ะเรารักษาได้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
อันนี้ไม่แหลม โอ้โหเดี๋ยวอะไรมัน
แม่กินไปเมื่อวานนี้อ่ะโอ้
โอ้โห
โอ้ เมื่อวานแม่หิวมากอ่ะเลยกินนกเข้าไป กินนกนมเย็นของเฌอแตมเข้าไปอ่ะจ้ะ
อันนี้มันร้องเพลงได้นะ
มันน่ากินอ่ะ
โอ้ โอ้โห ข่าวยักษ์
เข้าไปในท้องแม่ได้ยังไง
ก็กินเข้าไปไง
แม่ไม่ได้กินแม่ว่าพ่อต้องเอามาแอบหยอดให้แม่กินตอนแม่หลับแน่ๆเลยอ่ะ
สกปรกขนาดนี้กินเข้าไปได้ยังไง กาแฟ กาแฟจ้า
โอ้ ก็แม่อยากกินกาแฟมากอ่ะแล้วหยิบสกุชชี่หน้าตาเหมือนกาแฟแม่เลยกินเข้าไป โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยยังมีอีกแน่เลยเฌอแตม โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อะไรอ่ะ
ถังขยะ
แล้วแม่กินเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
แม่กินเข้าไปค่ะ
เฌอแตมมาแอบใส่ปากแม่ตอนแม่หลับเหรอ
ไม่ใช่
พ่อเหรอ
ใช่
โอ้ พ่อเอาถังขยะไปแม่กินโอ้ยมีหน้าปวดท้องมากเลยอ่ะ
แม่ไม่กินแต่ขังเสือบก คุด
โอ้ย โอ้
ไอติมเดียวแล้วก็กินอย่างนะคะเนี่ย
ใช่สิคะมันหอมน่ากินนะคะกินด้วยกันไหมล่ะ
ถึงว่าทำไมปวดท้องแต่เช้าฉีดยานะคะ
ไม่เอาไม่เอานะแม่กลัว
ไม่เจ็บหรอกค่ะเจ็บนิดนึง
โอ๊ยไหนบอกเจ็บนิดนึงไง
แกมันไม่เจ็บนิดนึงอะ
โอ้โอเคโอเคทายาก็หาย ขอบคุณนะคะเฌอแตมลืมอะไรปะคะลูก
ก็ต้องลืม
ลืมอะไร
ยา
ยาอะไร
ยาแก้ปวดท้อง
เอามาค่ะแม่ว่าเฌอแตมจะลืมเย็บพุงแม่ปิดอะสิ
เย็บพุงแม่ปิดกัน เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อหายดีเลยอะ
แล้วก็ยา
กินด้วยเหรอคะ รู้สึกดีเลยค่ะ
อันนี้เป็นยาเม็ด
เอาค่ะแม่กินยาเม็ดได้ค่ะ
ทีหลังแม่อยากกินอะไรช็อกโกแลตบอกอีกนะคะ นางฟ้าไม่ช่วยนะคะ
โอเคค่ะสัญญาค่ะขอบคุณนะคะนางฟ้า
เพื่อนๆอยากกินอะไรช็อกโกบอกช็อกโกบอกนะคะบ๊ายบาย นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ